สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงสาขาพระราม 9นะครับ วันนี้ ตอนนี้ปิดร้านแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจแต่ว่านี่วันนี้เรามี เชฟรถสวัสดีครับเชฟรถ
สวัสดีครับ
นะครับนะทำอะไรอยู่ครับเนี่ยแนะนำหน่อยครับ
เราจะมาทำหมาล่าครับ
ทำหมาล่านะครับเซาเข่าเซาเข่า
เสาเข่าแบบเสฉวนครับ
ใช่ไหมครับ เป็นแบบเสฉวนนะครับ นี่ รับรองการันตีรสชาตินี่จะไม่เหมือนหมาล่าทั่วๆไปใช่ไหมครับเชฟ
ครับ
นะฮะรสชาติเป็นไงครับ บอกได้ไหมฮะ ประมาณว่า
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยแบบไม่เผ็ดไม่ชาหอม
ไม่เผ็ด ไม่ชาหอม
ครับผม
อันนี้เป็นสูตรต้นตำรับจากไหนครับเนี่ย
จากเสฉวนครับ
เสฉวนนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็ย่างกินกันก่อน
กินก่อน
นะครับเราจะเปิดขายเมื่อไหร่ครับเนี่ย
น่าจะต้นเดือนหน้าครับ
ต้นเดือนนะครับ ต้นเดือน เมษายนนะครับก็
ครับ
เชื้อเชิญเพื่อนๆนะครับนะได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ต้นเดือนเมษายนตั้งแต่นี้เราเริ่มสาดผงแล้วนะครับ เริ่มสาดผงแล้วนะฮะอันนี้คือสูตรเคล็ดลับ นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวต้นเดือนเมษายนนะครับ เราจะเริ่มขายเส้าเข่านะครับ ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงสาขาพระราม 9 หรือ search ใน Google นะครับ ว่าร้านตะไคร้หอมพระราม 9 ก็ เชิญเพื่อนๆนะครับ เรามีเบียร์จำหน่ายด้วยนะครับนะฮะมีคราฟต์เบียร์นะครับ แล้วก็มีเบียร์ทุกรสนะครับ หลากหลายทุกยี่ห้อเนี่ยดูบรรยากาศน่าทานมาก เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูสักครู่สักครู่ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับเซาเข่าเซาเข่าเซาเข่า